สบายดีป้าลุงเนาะ ตอนแลงๆป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อดี มื้อดีว่าซั่น มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ป้าลุงเอ้ย วันอาทิตย์มื้อนี้ก็เป็นมื้อ มื้อหยังวะ มื้อ มื้อตลาดนั่นแหละป้าลุงเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อตลาด ป๊าดโตข้าวเขาเจ้าป้าลุง ทางพี่น่ะออกรวงเป็นเหมาไปเลย มาแวะเอากล้วยให้หมู ป๊าดโต ไร่นี้น่ะบ่จักหญ้าบ่จักข้าว โอ้ย หญ้ามันนี่บ่ป้าลุงเอ้ย งามกว่าฮอดข้าวอีกหญ้าก็ได้ ตั้งแต่ทางพี้เนาะ เป็นหมากเลย มันกะเอาเฮ็ดเหมาเลยนะป้าลุงเอ้ย ข้าวเขาเจ้านะ โอ้ย งามอีหลีเนาะ จักพันธุ์อิหยัง ได้มาใส่อยู่บ้านเด้เนาะ คันข้าวงามปานนี้นะป้าลุงเอ้ย เฮ็ดไร่เดียว นี่คือไร่เขาเจ้านี่ไร่เดียว ป๊าดโต ข้าว เบิ่งนะป้าลุงเอ้ย อืม พันธุ์หยังวะ โอ้โต ผู้ดีเฮ็ดเหมาเลย งามอีหลีเนาะ โอ้โต ถ้าแม่นคือบ้านน้องมอสนี่นะ ได้อยู่ประมาณว่าสามร้อยพู้นจัก สามร้อยกว่าสอบพู้นจักไร่เดียวนี่ เว้าบ่ได้เด้อป้าลุงเอ้ย มันเป็นข้าวนาหว่าน แม่นนาหว่านบ่ บ่แม่นเดะนาหว่านนี่ คันว่านาดำมันก็บ่แม่นป้าลุงเอ้ย งามอีหลีเนาะ
ก็แล้วแต่เด้ออยากไปก็ไปบ่ได้ว่าหยังเด้นี่
ฮอดแล้วป้าลุงเอ้ย
คนเฮาเนาะเขานั้นมันอยากไปมันหาบ่ได้อยู่ได้
พยายามจะเอาเงินไปนั่นเนาะ
เออแค่ได้เอาเงินไปนำ
โอ้ย เขาบ่นั่นเด้อเคยเขาเว้า
จักสิได้หยังป้าลุงเอ้ย ไปตลาด
เขาเว้าม่วนซื่อๆเขาบ่ได้สนหรอกอันคนที่ไปเขาสิไปบอกเจ้าเออทางนี้เด้อ
ฉะนั้นแล้วยัง
อืม
ให้หึงให้ห่วงให้มาเลยปล่อยให้ด่าหึงห่วงบ่ได้หักเว้าหยอกอยู่ธรรมดาแต่ว่าสิให้ปล่อยให้ด่า
โอ้ย งามอีหลีเรือนน่ะ
พอเฮาคิดอยู่แล้วคนถ้ามันบ่หักเฮาแล้วได้มันกลับไปด่าแสดงมันก็บ่อยู่เด้อคน
มันบ่แม่นฮอดมือมัน
เออ
โอ้ รถหลายบ่มื้อนี้ บ่หลายเท่ามื้อนั้นเนาะ
วันอาทิตย์มันน่าคนลายจ้ะ
อีกอย่างบางคนเขาก็เว้าไปม่วนชื่นใจเขาซื่อๆ
อิหยังคือจอดเดี๋ยวนี้กัน มากูจอดรถกันนะ
เขาคือเฮ็ดซับซ้อนกัน
อันทางหมู่สิเลี้ยวเขาเนาะโอ้ย มันเต็มเลยค่ะ
บ่มีหม้องจอด
บ่มีหม้องจอดอีกแล้วมื้อนี้
เต็มเลยล่ะ
ป๊าดโต
มันเก่งอย่างนี้
ไปจอดด้านหลัง ไปจอดด้านหลัง
ว่าคนบ่หลายมื้อนี้แต่ถ้ามื้อก่อนน่ะหลาย
แม่ร้ายกับน้ำข้านย่างที่เขาห้ามได้กับตันเบิดแล้ว
ขายดี อืม
คันบ่มีมอไซค์จอดทางนี้ก็ได้
ผู้ติดตามทานเขาเจ้า
ได้กับปากอะไรวะ
โอ้มองทางโค้งนะเขาบ่ให้จอด
อ๋ออ๋อแม่นแล้วนะทางเขาลืมเห็นทางเขา
ทางหนทางเหรอวะเนี่ย เออหม้องจอดรถ
กูละด้านหลังเนี่ยคนย่างไปทางหลัง ไอ้พวก
โอ้ เขาก็เปิดเพลงคักแท้
มี
แน่เราไปไสแล้วเขาไปปุ่น เราไปไสแล้ว
แบบแบบแบบแป๊บเดียว
เออ <laughs>
หายตัวไป
ตลาดวันอาทิตย์พู้นลงคนบ่ค่อยหลายมื้อนี้ ปกติมาเมื่อก่อนน่ะเต็มเลย
ยี่สิบบาทลูกค้ามาเลยลองได้เด้อ พี่สาวเดี๋ยวผมบอกให้ พี่เห็น พี่เห็นถุงมือส้มปะถุงมือแพ็คสีส้มอ่ะไปเลยแว่นสายตาอยู่ตรงนั้นนะครับ เดินไปเลยลองก่อนนะพี่นะลองได้ลองได้
<laughs> เฮ็ดกงให้เลย <laughs> พี่จะเข้าบิ๊กซีบ่พี่เข้าไปเซเว่นอยู่บ่
ถ้าไปอยู่บ้านจ้าก็ต้องขับรถหกกิโลอ่ะวัน
อืม
แล้วก็ไปช่วง
ได้ตังค์คืนมาด้วย
ซื้อกับข้าวกับปลากันแล้วก็ดีหรือว่าที่เดินอยู่ภายในตลาดก็ดีนะครับเชิญเลย เดินทางเราก็ขายกันไปเรื่อยๆเลยนะครับผมแบบนี้ก็ไม่มีฝน
อันนี้เป็นหอยคางใช่ไหมคะ ไม่ใช่หอย
เดินมาบางคนบางนี้ก็เพื่อนๆมา ไปเลย คนสวยกันได้ครับ
เราจะอยู่
มาอีกแล้วลุงเอ้ยร้านเก่า ร้านเก่า
ชิมได้ไหม
อะไรครับ
ชิมได้ไหมคะ
ประกันเลย เอาก่อน
พ่อค้าโกรธหนูปะเนี่ย
ไม่รู้ ไม่หรอกกินได้
โลลาไปได้ก็
สองโลห้าสิบ
อ๋อสองโลห้าสิบ
แสงกลมหนึ่งเย็นนะ
สองโลห้าสิบ
โซดาห้า
เอาสองโล อ้าว
แค่นี้ก็พอแล้ว
เอาปะ
ต้องแก้เขาหน่อย
โอ้คือถือวะมามื้อนั้นโลหลายปานใดวะ น้องมันมาซื้อโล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 ละสี่สิบบาท
มีหนึ่ง
ใช่
ในลั่น
เห็ดละโงกเห็ดหยังหลายเลยเพิ่นน่ะ เนื้อหยังพี่เนื้องัว
มาแล้วไทยรัฐ
หาลายค่ะอันหนึ่ง
ไปจีน เอ้ยเมื่อวันนู้นวันพุธ
ขาลาย
นี่ก็ขาลาย
ขาลายมา
ขาไม่ลาย
<laughs>
เอากี่อัน อ้วนนะ ทุกอัน เลือดดีเพี้ยอะไรนะ
ซื้อเนื้อ
อันนี้สองร้อยสี่สิบค่ะ แล้วก็เอาพวกเครื่องใน อีกร้อยหนึ่ง เอาตับผ้าคีริ้วดำ
อีอิหยังอิหยังคือคะน้า
จะไปจะซื้อน้องลายไปต้มเส้น
ต้มเส้นต้มข้าวเปียก อ๋อ ข้าวเปียก
ซื้อตับ มีเพีย
มีเพี้ยบ่
นี้
ขอขอเพี้ยหลายๆก็ได้อยู่ติ
ขอเพียหลายๆก็ได้ยินที่
<laughs> ขอเพี้ยหลายๆก็ได้อยู่ติ
เทไปขึ้นพวกหนู
มันมา เวลาคอยวุ้มันแก้พวงนี้ไม่อร่อยดูดิเราจะแกะให้ซีมเนี่ยซีมเลย
มาแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ขาลาย โอ้เขาให้อั่นน้ำแดงพร้อม แล้วก็ซื้อนมแล้วก็ซอยมากินตอนเช้าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ เจ็บท้อง ท่าพี่เพิ่นพี่น้อง พี่เพิ่นยังอันนั้นอยู่ ยังเว้ากับพี่กุ้ง มาก่อน
เนี่ย นี่แหละไข่เลย แล้วคือบ่เห็นผมเลย
อืม
ให้ซื้อมาทอดให้ลุงยามเช้า
กิน อ่า กาแฟบ่ลุงเอ้ย แน่นหัวใจ แน่นหน้าอก เคย จักมันเป็นหยังตอนเช้านะ กินเข้าไปแล้วแน่นหน้าอก ตอนเช้าหรือว่าเป็นนำเราบ่ได้กินข้าวบ่เนาะ ตอนเช้านะ จักมันเป็นแบบใดบ่ลุงเอ้ย
จะไปซื้ออหย่างที่ร้านมาใช่ปะ
เป็นแบบแน่นหน้าอกแน่นหยังเข้าไป
ถ้าคนโง่เข้าไประเบิดเด้อ
สองมื้อแล้วบ่ลุงเอ้ยกินกาแฟแน่นหน้าอก
เงินเงินได้บ่มันยัง
เจ้า เจ้ากินกาแฟอยู่บ่
กิน
กิน ตอนเช้านี้เจ้ากินข้าวอยู่ กินกินแล้วแน่นหน้าอกอยู่ตอนเช้านะ
บ่ได้กิน แน่นอนมันพิษกระเพาะ
ฮะ
พิษกระเพาะถ้าเป็นแน่น
เออ กินเข้าไป
เขาบ่ได้กินข้าวเลยเขากินแต่
ตอนเช้านี่เพราะว่า อั่น คันบ่กินมันผัดเมื่อยเนาะ ไคไคแน่คันกินแล้วรู้สึกว่าตัวมันเบาขึ้น
บ่ปก ปกติน่ะคันตื่นมาน่ะคันสิกินตามความจริงต้องกินข้าวก่อนแล้วจึงกินกาแฟ
กินเข้าไปแล้วแบบมันรู้สึกว่าแบบเรากินหยังเข้าไปแล้วมันเริ่มแบบแน่นหน้าอกเข้าไป
ถ้าเราสิไปกินกาแฟก่อนน่ะ
เฮิงเฮิงประมาณว่าชั่วโมงหนึ่งแล้วมันเริ่มสิแบบไคแหน่บ่ลุง
พวกเขาเจ้าอ้วนพวกหยังนะเขากินแล้วเขาสิลดความอ้วนน่ะเขาเจ้ากินแล้วเขาอยู่ได้นะ
ก็เลยว่า ลองซื้อนมไปกินเบิ่งบ่ลุงเอ้ยตอนเช้า คือแต่กี้น่ะน้องมอสกินนมบ่ได้กินกาแฟ แต่ว่าพี่พี่เพิ่นฝากมาให้กิน ไคแหน่กินกาแฟผัดบ่เมื่อยหักแน่นหน้าอก
เออแต่ว่ามันแบบมันมันก็เฮ็ดให้เราบ่อยากเข้าเดะ
เวลากินน่ะแน่นหน้าอก เออ บ่อยากเข้าแล้วรู้สึกว่าแน่นแบบมันแน่นขึ้น